สวัสดีครับพี่น้องใหม่จาก We Are the Saints ผมมีข้อความจากพระเจ้ามาฝากครับ ผมได้รับข้อความนี้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว แต่ผมรอให้พระเจ้าทรงยืนยันก่อนครับ ผมได้อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว และผมมั่นใจว่ามันจะอวยพรพวกคุณได้มากเท่ากับที่มันอวยพรผม และน่าจะตอบคำถามของหลายๆคนที่เคยถามเรื่องนี้ด้วยครับ ดังนั้นโดยไม่ต้องเสียเวลาผมจะเข้าเรื่องเลยนะครับ เช้าวันหนึ่งผมจึงเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วถามว่าพระองค์อยากจะบอกอะไรกับลูกๆของพระองค์บ้างครับ และพระองค์ตรัสว่าข้าอยากจะบอกพวกเขาว่าข้ารักพวกเขามากแค่ไหน ผมก็คิดในใจว่านั่นแหละคือเสียงของพระองค์จริงๆ นั่นแหละคือสิ่งที่พระองค์จะพูดจริงๆ แต่ผมก็เริ่มคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา ผมพูดว่าพระเจ้าผมจำได้ว่าตอนที่ผมเริ่มได้ยินเสียงพระองค์เมื่อหลายปีก่อน ผมกลัวว่าการที่ผมได้ยินเสียงพระองค์นั้นมันดูโง่เขลามาก ผมยังจำได้ว่าผมคิดว่าไม่มีทางเลยที่ผมจะบอกใครได้ว่าพระองค์กำลังตรัสกับผม และผมได้ยินเสียงพระองค์จริงๆ เพราะผมไม่รู้จักใครเลยที่กล้าประกาศเรื่องแบบนี้เหมือนกัน หรือผมไม่รู้จักใครในแวดวงของผม ในพันธกิจและในที่ที่ผมอาศัยอยู่รวมถึงคนที่ผมรู้จักด้วย แล้วพระเจ้าก็ทรงแทรกขึ้นมาทันทีแล้วตรัสว่า แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่านั่นคือเสียงของข้า ผมก็ตอบว่าเออพระเจ้า ผมจะฟังคนอื่นพูดดูวิดีโอบน YouTube หรืออ่านอะไรบางอย่าง และวิธีที่เขาพูดหรือโทนเสียงที่ได้ยินมันเหมือนกับสิ่งที่ผมได้ยินเลย แล้วจู่ๆผมก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่ามันคลิกกับผมขึ้นมา แล้วพระเจ้าก็ทรงแทรกขึ้นมาอีกครั้งแล้ว ตรัสว่าข้าจำได้ว่าตอนที่ข้าฟังเจ้าข้าก็คิดว่านี่แหละคือเสียงที่ข้าได้ยินเวลาที่ข้าฟังเจ้า แล้วผมก็บอกกับพระเจ้าว่า ผมจำได้ว่าที่ผมได้ยินจริงๆมันเกี่ยวกับความรักครับ มันคือความรักในข้อความที่พระองค์พูดถึง และส่งออกไปซึ่งข้อความเหล่านั้นมันสัมผัสใจผมจริงๆ เป็นความรักบริสุทธิ์ ผมสามารถรู้สึกได้เลย พระเจ้าก็ทรงแทรกขึ้นมาอีกครั้ง พระองค์ตรัสว่าข้ารู้ข้าเห็นว่าเจ้าจะตอบสนองยังไง ข้าจะเฝ้าดูเจ้าเวลาที่เจ้าร้องไห้ และข้าจะโอบกอดเจ้า เพราะข้ารู้ว่าสิ่งนี้มันสัมผัสใจเจ้าจริงๆ แล้วผมก็ตอบกลับไปว่าพระเจ้าผมรู้ว่าข้อความเหล่านี้ และวิธีที่มันถูกนำเสนอมันมาจากพระองค์แน่นอน เหมือนกับว่าผมแค่รู้ในบางจุด ผมหรือมีศรัทธาหรือพระองค์ประทานพระคุณให้ผม แล้วผมก็แค่เดินหน้าต่อไป แล้วก็ คุณเข้าใจไหม แล้วพระเจ้าก็กลับมาตอบอีกครั้งอย่างรวดเร็วเลย พระองค์พูดเหมือนกับว่านี่มันเป็นความลับเล็กๆของเราใช่ไหม ผมก็ตอบว่าใช่มันก็เหมือนเป็นความลับเฉพาะของเรา ผมก็หัวเราะเบาๆ เพราะอีกครั้งผมไม่สามารถบอกใครได้เลย ดังนั้นคุณก็รู้ตอนเริ่มต้นมันยากมาก แต่ผมก็วางใจในพระเจ้าว่านี่คือสิ่งที่พระองค์ต้องการให้ผม และเพื่อเริ่มต้นการเดินทางนี้อย่างแท้จริงในแบบนั้นนั่นก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นในความหมายนี้ แล้วพระเจ้าก็แทรกขึ้นมาว่า และเจ้าก็เลือกที่จะเชื่อด้วยความศรัทธาแบบเด็กๆข้าดีใจที่เจ้าทำแบบนั้น ผมก็ตอบว่าพระเจ้า ผมพูดว่าผมคิดว่าผมต้องการ ผมคิดว่าผมต้องการให้พระองค์ผลักดันผม ทีละนิดทีละหน่อย เมื่อเวลาผ่านไปตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมรู้สึกแบบนั้น จนถึงตอนที่ผมยอมแพ้ และกระโดดด้วยศรัทธาอย่างแท้จริง มันเป็นกระบวนการและพระองค์ก็เห็นด้วยแต่พระองค์ก็แทรกขึ้นมาว่า มีช่วงหนึ่งที่ข้าคิดว่าข้าได้สูญเสียเจ้าไปแล้วแต่แล้วเจ้าก็กลับมาพระองค์ตรัส เจ้าจำได้ไหมว่าข้าเคยบอกเจ้าว่าข้าจะเป็นผู้สอนเจ้าเอง แล้วตอนที่พระองค์พูดแบบนั้นมันก็ยากที่จะได้ยินจริงๆ เพราะผมไม่ ผมไม่รู้ตัวเลย แม้แต่พระเจ้าก็เหมือนจะยังไม่แน่ใจว่าผมจะเข้าใจหรือเปล่า แล้วผมก็กลับมาอีกครั้ง อีกครั้งนั่นแหละคือการกระโดดด้วยศรัทธา หรือพระคุณที่พระเจ้าประทานให้ผม และผมดีใจมากที่ผมทำแบบนั้น แล้วตอนที่พระองค์บอกผมว่าจะเป็นผู้สอนผมเองผมก็รู้สึกท่วมท้นและประหลาดใจมาก เพราะในพระคัมภีร์มีหลายตอนที่บอกว่ามันเป็นสิ่งดีสำหรับเรา เหมือนที่เปาโลพูดไว้ว่ามันดีสำหรับเราที่จะรับใช้กันและกัน มีความสัมพันธ์ต่อกันอยู่ในความเชื่อและเติบโตไปด้วยกัน และพระเจ้าก็เน้นย้ำเรื่องนี้ด้วย ผมก็มีคนที่พระองค์จัดเตรียมไว้พระองค์ทำให้ผมรู้ และพระองค์ก็นำคนเข้ามา และออกไปจากชีวิตผมเพื่อสิ่งนี้ แต่พระองค์บอกว่าการเป็นสาวกของผมจะมาจากพระองค์เอง นั่นเป็นเรื่องที่ทำให้ผมตกใจมากจริงๆ แล้วผมใช้เวลานานกว่าจะยอมรับเรื่องนี้กับใครสักคนได้ แต่พระองค์ก็กลับมาหาผมทันทีหลังจากนั้น และพระองค์บอกว่าผมไม่ได้ต้องการ ฉันไม่ต้องการให้เธอถูกชักจูงโดยคนอื่นเกี่ยวกับวิธีการฟังเสียงของฉัน เธอได้ยินเสียงของฉันอยู่แล้ว และฉันไม่อยากให้เธอสูญเสียความใกล้ชิดกับฉันไป เพราะฉันรู้จักเธอเป็นอย่างดี และฉันก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แล้วฉันก็บอกว่า เอาละครับพระเจ้าผมคิดว่านี่คงจะนำเราไปสู่หัวข้อที่ผมรู้สึกอยู่ ซึ่งมันก็เริ่มต้นขึ้นในเช้าวันนั้น และพระเจ้าก็เริ่มต้นข้อความของพระองค์ พระองค์ตรัสว่าลูกที่รักของเราเจ้าชอบที่จะได้ยินเสียงของเราหรือไม่ เจ้าต้องการมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเราหรือเปล่า อยากได้ยินเสียงของเราเหมือนนกพิราบของเราไมเคิลหรือเปล่า เจ้าคิดว่าช่องทางนี้สอดคล้องกับจิตวิญญาณของเจ้าหรือไม่ ใช่ไหม ทำไมล่ะ เป็นเพราะเจ้าฟังบางสิ่งที่อาจไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือเปล่า เป็นความรักที่เจ้าเคยอ่านแต่ยังไม่เคยรู้สึกจริงๆใช่ไหม หรือบางทีเจ้าได้ยินถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่เรารัก ซึ่งดูเหมือนจริงมากกว่าจะเป็นแค่จินตนาการ หลายคนในพวกเจ้าเคยอ่านเกี่ยวกับเรา หรือเคยเห็นการตีความเกี่ยวกับเราที่ดูห่างเหิน สิ่งที่เราหมายถึงก็คือมันดูเหมือนว่าเราอยู่เหนือเมฆอยู่ไกลแสนไกลทรงฤทธิ์เดชทุกอย่าง และไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับชีวิตของเจ้า และเจ้าก็ไม่อยากรบกวนเราด้วยปัญหาที่ดูเหมือนไร้สาระของเจ้า และก็นี่แหละที่พาเรากลับมาที่จุดนี้ เจ้าถูกดึงดูดมายังช่องทางนี้ เพราะผู้รับใช้ของเรามีความสัมพันธ์แบบนี้กับเรา และเจ้าก็เห็นสิ่งนั้น เจ้าจะได้ยินเสียงเราที่ร้องเรียกเจ้าว่าเรารักเจ้า เพราะฉะนั้นหยุดแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องเถิดที่รักทั้งหลายของเรา หยุดลังเลสงสัยแล้วจงเชื่อเถิด แกะของเรารู้จักเสียงของเรา เจ้าคิดหรือว่าเราพูดอย่างนั้นเพื่อทำให้เจ้าสับสน ไม่ใช่เลยเราพูดอย่างนั้นเพื่อปลอบใจเจ้าเพื่อว่าถ้าเจ้าศรัทธาในเราเราก็จะอยู่ในเจ้า และเรากับพระบิดาของเราจะมาพำนักอยู่ในเจ้า และเจ้าจะได้ยินถ้อยคำของเรา ลูกทั้งหลายของเราทำไมเจ้าถึงได้ยินเสียงกล่าวโทษจากศัตรูได้ชัดเจนนัก เป็นเพราะบ้านของเจ้ายังไม่เป็นระเบียบหรือเปล่า หรือเป็นเพราะเสียงรบกวนของโลกนี้กลบเสียงของเราไป นกฮัมมิงเบิร์ดแสนหวานของเราจงชำระชีวิตของเจ้าให้สะอาดจากสิ่งของโลกนี้ และให้เราเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเจ้า จงมีศรัทธาเหมือนเด็กน้อย และเชื่อว่าเรากำลังพูดกับเจ้า จงขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำทางเจ้าในเรื่องนี้ จงขอให้มีวิจารณญาณ เราพูดกับเจ้าด้วยความอ่อนโยน และปลอบประโลมจะตักเตือนเจ้าเมื่อจำเป็นเท่านั้น เราจะไม่เคยกล่าวโทษเจ้าเลย ความปรารถนาของเราคืออยากให้เจ้าได้ยินเสียงของเราจงปรารถนาเช่นกันแล้ว เจ้าจะได้ยินเสียงของเรา พระผู้ช่วยให้รอดเยชูวา หลังจากข้อความนี้พระองค์ก็เหมือนจะขอให้ฉัน พูดถึงเรื่องนี้สักหน่อย สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือมันต้องใช้ความเชื่ออย่างมากจริงๆ มันต้องใช้จริงๆ คุณต้องทำ เอาความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นจะคิดหรือจะพูดออกไปเสีย ยึดมั่นอยู่กับพระคัมภีร์ให้แน่น อ่านเข้าไปรับเอาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีวินัยในการอธิษฐานอย่างเข้มแข็งเพื่อพัฒนาและรักษาความใกล้ชิดกับพระเจ้าไว้ และหยุดเธอเหมือนที่พระองค์ตรัสไว้ในข้อความนั้นหยุดสงสัยตัวเองซ้ำและซ้ำเล่า เมื่อคุณได้ยินบางอย่างเกิดขึ้นในจิตวิญญาณหรือความรู้สึกของคุณ และคุณรู้สึกว่าคำพูดกำลังจะออกมา จงถามพระเจ้าว่านี่คือเสียงของพระองค์ หรือเสียงของฉันเอง ตอนที่ฉันทำแบบเดียวกันนั้น ตอนที่ฉันถามพระเจ้าตรัสกับฉันว่า ถ้าลูกถามคำถามกับเราคำตอบแรก ที่ได้รับมักจะเป็นเสียงของเราเอง คำตอบที่สองอาจจะเป็นเสียงของตัวเอง หรือของศัตรู ตรงนี้แหละที่การหยั่งรู้เข้ามามีบทบาท ดังนั้นเพื่อฝึกฝนการหยั่งรู้ของคุณคุณต้องมีความใกล้ชิดกับพระเจ้า และเมื่อคุณทำเช่นนั้นคุณจะคุณจะ คุณจะรู้สึกใกล้ชิดกับถ้อยคำที่อยู่ในตัวคุณ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ใช่ของคุณเองจริงๆก็ได้ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นใหม่ ถ้าคุณกำลังทำอะไรบางอย่างแล้วจู่ๆก็มีความคิดใหม่ๆผุดขึ้นมาในใจหรือในจิตวิญญาณของคุณ ถ้ามันเป็นถ้อยคำที่ให้พลังบวกอ่อนโยน และยกจิตใจขึ้นเป็นสิ่งที่พยายามปกป้อง หรือช่วยเหลือคุณนั่นแหละคือสัญญาณที่ชัดเจน ดังนั้นจงนำเรื่องนี้ไปทูลขอพระเจ้าขอให้พระองค์เปิดเผยให้คุณเข้าใจว่าการได้ยินเสียงของพระองค์นั้นหมายความว่าอย่างไร และคุณก็รู้ใช่ไหมยอห์นในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้ามันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าคุณสามารถอ่านมันได้ ด้วยสายตาแบบเด็กๆและกล้าที่จะก้าวออกไปด้วยศรัทธาแค่ลองเปิดใจของคุณดู และวางใจในพระเจ้าว่าพระองค์จะรับคุณไว้พระองค์จะไม่ปล่อยให้คุณล้มลง พระองค์ต้องการยกชูคุณ พระองค์ต้องการพาคุณไปสู่ระดับถัดไปพระองค์ไม่ต้องการให้คุณอยู่นิ่งแม้จะเป็นก้าวเล็กๆ แต่การก้าวไปข้างหน้าก็ยังถือว่าเป็นก้าวหนึ่ง หวังว่าข้อความนี้จะเป็นพรกับคุณเหมือนที่มันเป็นพรกับฉัน และถ้ามันโดนใจคุณก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ถ้าคุณรู้สึกในจิตวิญญาณว่าพระเจ้ากำลังเรียกคุณเออคุณ กดไอคอนกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะ ขอให้คุณทำตามนั้นเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังนำทางคุณ ก็ไม่จำเป็นต้องทำ แต่ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นมันจะช่วยให้ข้อความนี้เผยแพร่มากขึ้นตามอัลกอริทึมดังนั้น ขอให้ช่วยกันทำด้วยนะหวังว่าข้อความนี้จะเป็นพรกับคุณมันเป็นพรกับฉันจริงๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรคุณแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะคะ